งานเปลี่ยนชุดสายพานไทมิ่ง สายพานหน้าเครื่องเสร็จ 9 ชิ้น ฟอร์ด Ranger 2.0 แล้วนี่ก็คือชุดอะไหล่ใหม่ที่เราจะเปลี่ยนให้ครับ เป็นอะไหล่แท้เบิกศูนย์ครบเซ็ตทุกชิ้น ทั้งสายพาน ลูกรอก และซีลต่างๆ ฝาหน้าและอ่างน้ำมันเครื่อง เพื่อความทนทาน และอายุการใช้งานที่ยาวนานที่สุดครับ เริ่มจากการเปิดอ่างเครื่องก่อนเลยอันดับแรก เพราะจะมีสายพานของรุ่นนี้ถูกแช่อยู่ในน้ำมันเครื่องจากโรงงาน พอเปิดอ่างออกมาก็จะเห็นสายพานเส้นนั้นอยู่ด้านในครับ ต่อมาทีมช่างจะเปิดฝาหน้าเครื่อง เพื่อเข้าถึงชุดไทมิ่งทั้งหมด หลังเปิดออกถอดสายพานไทมิ่งออกทั้งเส้น รวมถึงลูกรอก ตัวดัน และชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด สภาพก็อย่างที่เห็นครับ ภายในค่อนข้างสกปรกเลย เดี๋ยวทีมช่างจะต้องเคลียร์ความสะอาดก่อนประกอบชิ้นส่วนอะไหล่ทั้งหมดครับ ตอนนี้ทีมช่างได้ประกอบชุดสายพานไทมิ่งและลูกรอกทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทากาวประเก็นที่ฝาหน้าเครื่องเพื่อซีลให้แนบสนิท ป้องกันการรั่วซึมในอนาคต จากนั้นจึงประกอบฝาหน้าเครื่องกลับเข้าที่อย่างละเอียดทุกจุด ตามด้วยอ่างเครื่อง เช็คระยะ และขันทุกตัวให้ได้แรงบิดตามสเปค เมื่อประกอบเสร็จ ทีมช่างตรวจความตึงสายพาน และสตาร์ทเครื่องทดสอบ เพื่อให้แน่ใจว่าการทำงานทุกอย่างเรียบร้อย ไม่มีเสียงสายพานผิดปกติ งานสายพานไทมิ่งและหน้าเครื่องเป็นงานใหญ่ที่ต้องใช้ความชำนาญนะครับ ดูแลโดยช่างผู้ชำนาญ ถ้ารถของคุณถึงระยะ หรือเริ่มมีเสียงดังหน้าเครื่อง เข้ามาให้ทีมช่างใหญ่ยนต์จูนนิ่งดูแลได้เลย จุดสำคัญ งานต้องละเอียด เราทำให้ครบ จบในที่เดียวครับ